คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปัดทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ นิโกะนะ มาครับ มาครับเพื่อน เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ช่วงแรกเขาอาจจะดูดเราหรือเปล่านะ ยังไม่รู้นะ ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยคล่องนะเกมนี้นะ และปั่นไม่หยุดเลยจังหวะนี้เน็ตผมไปแล้วมั้ง เน็ตผมไปแล้วมั้งครับ อย่างนี้ได้อยู่นะเพื่อน อย่างนี้ได้อยู่นะ โอเค ยังพออัดได้อยู่นะเพื่อนนะ มาดูกันนะเพื่อน ตอนนี้ผมว่าดูดอยู่นะ ตอนนี้ผมว่าดูดอยู่นะ ให้เขาดูดไปก่อนนะ เขาดูดไปนะเพื่อนนะ เบ็ด5 บาท อยากดูดดูดไป อยากดูดดูดไปนะ เบ็ด5 บาท ไหลเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกัน อยากดูดดูดไปครับ อยากดูดดูดไปหนู เป็น10 บาทก่อนนะ มา ค่อยๆเพิ่มไปนะเพื่อนนะ ค่อยๆเพิ่มไปนะ เอากองมานะเพื่อน เอา scatter มา scatter มา ไม่มีนะเพื่อนนะ ถ้าไหลอย่างนี้ก็เริ่มแล้วสิ เริ่มแล้วสิ ถ้าเริ่มไหลอย่างนี้นะ เอาละ เอาละ ถ้าเริ่มไหลแบบนี้แล้วก็ ถ้าเริ่มไหลแบบนี้แล้วก็ลองดูไหมเพื่อน น้อยไปนะ 30 บาท 2,200 ได้อยู่นะเพื่อนนะ 30 บาท 2,200 มา เรามาลุ้นกันเลยนะ ผมว่าเริ่มไหลแล้วนะเพื่อนนะ เรารู้สึกว่าเริ่มไหลแล้วนะ เราเอาเลยนะ ไม่ต้องรอช้านะเพื่อน ขอสัก5 scatter ได้แค่4แล้วเพื่อนนะ มา 4ก็เอาแล้วมา 4ก็เอาแล้ว เพิ่มตัวคูณขึ้น 2 คูณด้วย อ๋อ โอเค มา มาครับ รันมา รันมา ไหลหน่อยลูก ไหลหน่อยลูก เฮ้ย อย่างนี้โดนนะเพื่อน อย่างนี้เราโดนนะ ไม่ไหลแบบนี้เราโดนนะเพื่อน แล้วคูณแค่4เองนะจังหวะนี้นะ โอ้โห พลาดเลยนะเพื่อนนะ อย่างนี้นะ อย่างนี้เราพลาดนะ โอ้โห เราคูณแค่4นะ ซื้อมา 2,000 แห้งแน่เลยเพื่อน โอ้โห โอ้โห แห้งนะอย่างงี้นะเพื่อนนะ เอาใหม่นะเดี๋ยวเราเอาใหม่นะเดี๋ยวเราต้องจูนกันใหม่แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว อย่างนี้เสียหน้านะเพื่อนนะ เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะเพื่อนนะ ต้องจูนกันใหม่นะในโกะนะมา เดี๋ยวเรามาจูนกันหน่อยดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวเรามาจูนมันหน่อย ยังไง ยังไงยังไง เอาล่ะ คูณไปเรื่อยเพื่อนคูณไปเรื่อยเพื่อน สวย คูณไปเรื่อยครับ เอาละขอ10มา10ไม่มา โอเคคืนหน่อยนะเพื่อนอย่างนี้คืนหน่อยนะอย่างนี้คืนหน่อยนะ เสียไปไม่เท่าไหร่นะเพื่อนนะอย่างนี้คืนนะ แสดงว่าฟังกันรู้เรื่องนะเนโกะอย่างนี้ฟังกันรู้เรื่องนะมา ให้ดูดไปก่อนนะเดี๋ยวให้ดูดไปก่อน มา เอาอยากดูดใช่ไหมมา เอา โอเค อยากดูดให้ดูดไปนะให้เขาดูดไปนะเพื่อนนะอยากดูดให้เขาดูดไปนะ ดูเบ็ดนะเพื่อนนะ ดูเบ็ดนะดูเบ็ดนะ ถ้าแตกอะไรก็ตามไม่ต้องไปเสียดายนะจังหวะนี้นะพอเขาดูดอยู่นะ อ่านจังหวะเอานะเพื่อนนะอ่านจังหวะนะ อ่านจังหวะเอา ลองเล่นลองศึกษาดูเพื่อน ถ้าไม่มีที่เล่นมาเล่นด้วยกันเพื่อน GG789 นะเพื่อน ถ้าไม่มีที่เล่นลองมาเล่นด้วยกันครับ มาเดี๋ยวพารวยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวพาชนะไปด้วยกันนะ มา มา อ้าวโอเคคูณไปคูณไป อะไรจะเข้าไม่ต้องสนใจนะเพื่อนนะ เราจะค่อยๆเพิ่มเบ็ดไล่ขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เบ็ดขึ้นไปนะเพื่อนนะ นี่ โดนมานะหมัง โดนมานะหมังเลย ไปเพื่อน เอาคูณ2ด้วยคูณ2ด้วยแล้วไหลลงมา เอาสวยดิสวยดิ พัด เต็มกามละ มาเพื่อน มาครับค่อยๆไปค่อยๆไป มีคูณ2อยู่นะเอาจังหวะนี้คืนมาให้500นะเพื่อนนะ จังหวะนี้คืนมาให้500นะเพื่อนมาครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใกล้จะคืนแล้วนะเพื่อนใกล้จะคืนแล้วนะ ไล่เบ็ดขึ้นไปนะเพื่อน คูณ2ด้วยมา ไหลมาลูก scatter scatter ขอ scatter ตัวหนึ่ง ตัวเดียวเท่านั้นอ้าวแล้วมาด้วยครับเพื่อน scatter ครับมา ไม่ได้ซื้อนะเพื่อนไม่ได้ลงทุนอะไรนะยังไงก็กำไรนะเพื่อนนะโอ้จังหวะนี้ขึ้นคูณ6มาเลยนะเพื่อนนะ มา ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ทอแล้วจังหวะนี้ทอเราแล้วล่ะเพื่อนๆมาครับมาครับ ค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมาครับจังหวะนี้คูณ8ไปแล้วเพื่อนเอรออยู่ท่วมเลยโอ้โห ปิดที่ปิดทางนะเพื่อนมาครับ มาครับเพื่อน ไหลมาลูก ไหลมาลูก ไหลมา มีวายด้วยนะพัดเข้าแน่นอนมาครับเพื่อน ไหลไปอย่าไปหยุดยั้งเพื่อน ไหลไป โอเค เหลือ6นะเหลือ6นะ ทอนมา900ก่อนนะเพื่อนนะ ไปครับ ไปครับ ไปครับหลังจากนี้คือกำไรของเราแล้วนะเพื่อนกำไรของเราแล้วนะหลังจากนี้คือกำไรของเราแล้วนะครับมาครับ ไหลไป ไปเพื่อน ไปครับเหลือ4ปั่น เอาคูณ10อะไรก็ได้แตกอะไรก็ได้เอาง่ายๆอ่ะเพื่อนเอาง่ายๆอ่ะ คูณ12ครับมาครับอะไรก็ได้ตอนนี้อะไรแตกก็ได้ครับมาดิครับ มาดิครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะเลยไม่ต้องเยอะเลยจังหวะนี้ยาวแล้วคูณ16ไปแล้วเพื่อน 1,700ครับ มา เข้ากามละทีนี้เข้าแข้งแล้วล่ะเพื่อนมาครับ และพัดรออยู่และพัดรออยู่ ไม่มานะ คูณ18อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งขอจังๆหน่อยโอ้โห ก็ถอนมาเยอะอยู่นะเพื่อน 3,200 นะ 3,200 นะเพื่อน ไงเพื่อนสูตรเรา ผมว่าโอเคนะผมก็เล่นแบบนี้มาตลอดนะเพื่อนนะ แค่ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะเพื่อน ไปเพื่อน เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน GG789 นะถ้าไม่รู้จะเล่นที่ไหนเข้ามาเล่นด้วยกันนะเพื่อน มีแจกอั่งเปาอยู่นะ มามังทุย มีแจกอั่งเปาอยู่ครับตอนนี้ เข้าไปบอกแอดมินได้นะอ้าวแล้วยังไงจังหวะนี้ scatter จะเข้าอีกรอบไหม และยังได้ลุ้นอยู่นะเพื่อน จะไปอยู่แล้วนะจะไปอยู่แล้วนะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนเข้าไปรับอั่งเปากันได้นะมีโบนัสแจกอยู่นะเพื่อนบอกแอดมินด้วยนะไปครับสวัสดีครับ